โควิดครั้งที่สามเนี่ยจริงๆอ่ะเราปรับตัวได้แล้วนะเราอยู่กับมันได้แล้วแต่เงินเก็บมันหมดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาไม่มีรายได้เลยเขายึดอาชีพนี้อย่างเดียวเนี่ยมันมืดบอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะรับมือกับอะไรได้ถ้าเขามีอาชีพอาชีพเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับการเยียวยาค่ะค่ะน้อง Oei นะคะชื่อจริงชื่อนางสาวกันธยาชินากรทิติกุลอายุยี่สิบเจ็ดปีปีนี้นะคะร้องเพลงอยู่ที่ร้านชิลมิวสิกรีสอร์ทกับวง Sweet Hours นะคะ
นี้ต้องถามเลยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเรารับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
ช่วงแรกๆทุกทุกคนจะอึ้งเพราะว่ามันกระทันหันมากยิ่งตอนนี้เชียงรายมีคลัสเตอร์ใหม่แล้วตอนแรกร้านจะเปิดตอนนี้ไม่ได้เปิดอีกแล้วต้องแก้ปัญหากันไปตอนนี้ต้องหาอะไรทำใหม่ๆอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าส่วน Sweet Hours แล้วก็วงดนตรีหลายๆวงก็มีการไลฟ์สดเพื่อที่จะระดมทุนเอามาเป็นกำลังใจให้นักดนตรีหลายๆคนอะไรแบบนี้ค่ะ
แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร
เรารู้สึกว่าแบบรายได้อะมันตกไปเยอะไหมในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ต้องยอมรับว่าอาชีพพวกเรารายได้เป็นศูนย์ค่ะพี่
อืม
รายได้เป็นศูนย์เลยค่ะคราวนี้เราต้องมามองว่ารายได้เนี่ยตอนแรกเรามีเงินเก็บโควิดครั้งที่หนึ่งมาเรามีเงินเก็บ
อืม
โควิดครั้งที่สองมาที่มาแป๊บเดียวเรามีเงินเก็บคราวนี้ครั้งที่สามเนี่ยจริงๆอ่ะเราปรับตัวได้แล้วนะเราอยู่กับมันได้แล้วแต่เงินเก็บมันหมดแล้ว
อืมแล้วเรา
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ
อืมเรามีการแบบว่าคิดจะแบบเออทำยังไงต่อไหมหรือยังไงหรือว่ารอให้สถานการณ์มันดีขึ้นหรือยังไงเราเราเราปรับตัวยังไงต่อบ้างอะคะ
ด้วยความที่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีมีงานเล็กๆน้อยๆอื่นทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่มีเราจะไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีผลกระทบมากมายนะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาไม่มีรายได้เลยเขายึดอาชีพนี้อย่างเดียวเนี่ยมันมืดบอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะรับมือกับอะไรได้ถ้าเขามีอาชีพอาชีพเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับการเยียวยาค่ะว่าทุกหน่วยงานเลยควรจะมองเห็นความสำคัญของอาชีพนี้แล้วก็ช่วยเหลือให้ได้รับการเยียวยาเหมือนอาชีพอื่นๆ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออ ธิบาย
จากที่โควิดมาระบาดแบบเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอะเหลือกี่วันคะ
ตอนนี้ไลฟ์สดเนี่ยจะมีอยู่สองวันค่ะ คือวันพุธกับวันศุกร์ตั้งแต่ หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า จนถึง สามทุ่มสิบห้า ผ่านทางเพจ Facebook ของร้านนะคะ ทางร้านเนี่ยมีการอัพคลิปวิดีโอ cover ลง Facebook
ค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากเพจแล้วก็ช่อง YouTube ที่เป็นของจริงของร้านเท่านั้นนะคะ กับเพจ Facebook Chill Music and Restaurant นะคะ โลโก้สีน้ำเงิน ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วด้วย แล้วก็ช่อง YouTube ที่เป็นช่อง YouTube ของร้านจริงๆ ชื่อ ชิลเชียงราย สองพันยี่สิบ
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น
อ่า มีเพจ เพจ Facebook ของวงเหมือนกันค่ะ ชื่อเพจ Facebook วงดนตรี Sweet Hour นะคะ
แล้วจริงๆอ่ะอยากฝากบอกผู้ใหญ่หรือว่าหน่วยงานอะไรบ้างให้เขาแบบช่วย support เราตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่แบบขาดรายได้ไปเยอะเลยนะ
อ่า ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมองในเรื่องของผู้ใหญ่ทุกๆด้านเลยค่ะ อยากให้เห็นความสำคัญของอาชีพนี้ เพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องใช้ความสามารถระดับหนึ่งเลยในการทำงาน เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่แค่อาชีพเล็กๆน้อยๆที่หาเงินจากตอนกลางคืนแบบนี้ อยากให้ อยากให้เปลี่ยนมุมมองใหม่ เพราะว่าตัว Oei เองเนี่ยทุกครั้งเวลาทำงานก็ตั้งใจปฏิบัติงานเหมือนกัน แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆนักร้องนักดนตรีทุกคนน่ะก็ตั้งใจใช้ความสามารถของตัวเองในการปฏิบัติงานไม่แพ้อาชีพอื่นเลย
อยากจะฝากร้านฝากอะไรถึงแฟนคลับนิดนึงไหมช่วงนี้
ตอนนี้ทำร้านเป็นร้านเกี๊ยวซ่านะคะ ชื่อร้านอรซ้อนะคะ
โอ
ไม่ ไม่มีหน้าร้านนะคะ มีแต่ใน Grab เพราะว่าทุกคนที่ทำด้วยกันไม่มีเวลาเปิดหน้าร้านเลย ใครที่สนใจเข้าไป search ได้ใน Grab นะคะ อรซอนะคะ อยู่บ้านดู่เมืองใหม่ค่ะ
แล้วที่ร้านนี่มีอะไรให้เลือกบ้างมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง
ก็จะเป็น อ่า เกี๊ยวซ่านะคะ เผ็ดเกี๊ยวซ่าผัดซอสเกาหลี แล้วก็มีต๊อกบกกีนะคะ ที่เป็นแป้งกลมๆของเกาหลี แล้วก็มีชาไข่มุกค่ะ
ทีนี้เรามีอะไรอยากจะให้กำลังใจกับชาวเชียงรายในตอนนี้ไหมคะที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่กำลังลำบากแบบนี้
มันเป็นสองเรื่องนะคะสำหรับ Oei ที่มองอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตด้วย สุขภาพจิตเนี่ย การที่คนเราตกงานไม่มีงานทำรายได้น้อยลงเนี่ย มันทำให้จิตใจเราย่ำแย่เนอะพี่ไอเนาะ อยากให้ทุกคนดูแลหัวใจตัวเองให้ดีค่ะ แล้วก็เผื่อเวลาให้สถานการณ์ดีขึ้นและได้กลับมาเจอกันแบบที่ทุกคนสดใสและมีความสุขพร้อมปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะ สุขภาพกายในที่นี้คืออยากให้ทุกๆคนเลยค่ะ รักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองให้ดีการออกไปไหนข้างนอกตอนนี้อันตรายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหรือในต่างจังหวัด เหมือน Oei ก็เหมือนกันเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็ใส่แมสละ พกหน้ากากอนามัยละ มีการที่สำคัญที่สุดเลยคือฉีดแอลกอฮอล์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่า เพราะว่ามัน ป้องกันเชื้อโรคนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย เราตอนณ ณ ตอนนี้ด้วยสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เราเลือกยี่ห้อของวัคซีนไม่ได้ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอยากให้ลงทะเบียนฉีดก่อน
อืม
อย่างน้อยเราก็รักษาสุขภาพตัวเองได้ระดับหนึ่งนะคะ ช่วยๆกันโรคนี้จะได้ จะได้หายไปจากเราเร็วๆ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตกันแบบมีความสุข โดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องไวรัสอีกเร็วๆค่ะ
ดูเรื่องดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ
ทีนี้เรามีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆแฟนคลับที่ตอนนี้เขาแบบคิดถึงเรามากๆเลยเรารู้สึกขอบคุณหรือว่าดีใจยังไงบ้างไหมคะ
ก็ขอบคุณมากๆที่ที่เป็นกำลังใจให้เอยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีวิกฤตหรือไม่มีอะนะคะ แล้วก็ทุกคนคอย support คอยติดตามจนกระทั่ง จนกระทั่งเอยได้มีโอกาสให้พี่ไอซ์ได้มาสัมภาษณ์วันนี้ เพราะว่า เพราะว่าด้วยความที่ทุกคนเริ่มรู้จักเอยเยอะขึ้น
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังชื่นชอบเราอยู่ในช่วงที่ทุกคนก็ยังเครียดๆกันด้วย
อืม
ขอบคุณทางหนังสือพิมพ์มากๆด้วยนะคะ ที่ ที่ทำให้เอยได้มีโอกาสเผยแพร่ความรู้สึกแทนใจของนักร้องนักดนตรีเชียงรายด้วยค่ะ
น้อง Oei ขาสุดท้ายนี้อยากจะให้ร้องเพลงสดๆโชว์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ชาวเชียงรายสั้นๆสักท่อนหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตาย มันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้